สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว มาอัปเดตการจราจรในช่วงบ่าย 2 ของวันที่ 9 อากาศก็ยังฮ้อนคือเก่าทุกคน ก่อนหน้านี้ผมรายงานการจราจรเป็นไลฟ์สดไปตรงเนี้ย ถนนโล่งแล้วนะทุกคน ถนนโล่งแล้ว แล้วตอนเนี้ยการจราจรเริ่มสะสมเข้ามาอีกแล้ว ไปเบิ่งว่าเป็นจั่งใดแน่ สะสมจั่งใดไปเบิ่ง ข้างเทิงครับ มุมสูงตามสไตล์ตามสเต็ป เพจถนนไทยแลนด์พาทุกคนเบิ่งภาพมุมสูง ไปเบิ่ง นี่ แพนให้เบิ่ง แพนให้เบิ่ง ว่าหั้นเจ้าหน้าที่เพิ่นโบกรถให้รถข้ามถนน โอ้โห ก็จะได้ข้ามทุกคน วงเวียนบ้านใหม่ เห็นไหม หางแถวครับผม เดินทางปลอดภัยครับ <laughs> ครับ เห็นไหม FC เพิ่นโบกไม้โบกมือให้นะ ขอบคุณครับ 10 ล้อรถพ่วง ขับขี่ปลอดภัยนะครับ นะ แนะนำให้พ่อแม่พี่น้องเดินทางไปช่องตากิ่วก็ได้นะ ช่องตากิ่วทุกคน ไปช่องตากิ่วเด้อ แนะนำ เดี๋ยวผมจะบินพาไปเบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้เริ่มสะสมแล้วนะครับ เริ่มสะสมแล้ว ผมอะเริ่มสับสนแล้ว ไปเบิ่งบรรยากาศทุกคน โห อากาศก็ฮ้อนนะทุกคน อากาศฮ้อน นี่นะฮะ ทางหลวงหมายเลข 348 อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว มุ่งหน้าขึ้นเขาช่องตะโกทุกคน ปริมาณรถสะสมแล้ว ตอนนี้หางแถวจะอยู่แถววงเวียนบ้านใหม่ไทยถาวร อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว แนะนำนะครับพ่อแม่พี่น้อง ไปช่องตากิ่วได้เด้อ ช่องตากิ่วถนนโล่งนะฮะ ส่วนเขาช่องตะโกก็อย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละทุกคน อย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละ อากาศฮ้อน เริ่มสะดุดแล้ว คือเก่าครับพี่น้อง ผมจะถ่ายให้เบิ่งเป็นคลิปสั้นๆ อัปเดตให้พี่น้องได้ติดตามรับชมเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ผมบินไกลกว่านี้บ่ได้นะฮะ โดรน อากาศฮ้อน มันฮีทนะ <laughs> เป็นภาษาแบบถ้าเป็นรถก็ฮีทแล้วตอนเนี้ยฮะ ขอให้ทุกคนทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ อย่าใจฮ้อนคืออากาศนะทุกคน ผมจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เวลานี้ช่วงนี้บ่าย 2 ของวันที่ 9 เมษายนเนี่ย ขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยครับ สวัสดีครับ